สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Today นะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับทุกวันที่มีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าผมต้องขอบคุณพระเจ้าทุกวันจริงๆพี่น้องครับเพราะว่าในฐานะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าพี่น้องครับผมต้องอยู่กับพระคำพระเจ้าเพื่อนำสิ่งที่ได้รับจากพระเจ้ามาถ่ายทอดนำมาเผยแพร่นำมาหนุนใจนำมาว่ากล่าวตักเตือนพี่น้องครับวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสที่ไปที่ สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเพื่อไปเดินเรื่องด้านเอกสารต่างๆวันนี้ก็เป็นเหตุให้ผมน้องสาวและพี่สาวเราก็มีโอกาสได้ มีประสบการณ์นะกับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า จริงๆพี่น้องครับการติดต่อราชการเราก็รู้ดีว่าบางครั้งปัญหาก็คือเอกสารใช่ไหมครับ จากที่เราทราบมาว่า ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยเพียงแต่ว่าเอาแค่เอาบัตรประชาชนไปพี่น้องครับแต่เราก็เตรียมเอกสารบางอย่างไปเหมือนกันพี่น้องครับแต่ว่ามันไม่ครบมันมีบางอย่างที่มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ แต่วันนี้จากสิ่งที่ได้อธิษฐานเมื่อคืนกับพระเจ้าภรรยาผมเองอธิษฐานนะครับและขณะที่เขาตรวจเช็คเอกสารแล้วรู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ยนะครับในใจก็อธิษฐานกับพระเจ้า ตอนแรกพี่น้องครับก็หดหู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่น้องก็ต่างทราบว่าการที่เอกสารไม่ลงตัวแล้วจะต้องกลับมาดำเนินการกันใหม่นะครับเดินทางไปนัดกันกว่าจะเจอนะครับ บางคนก็ต้องลางานบ้างอะไรบ้างวุ่นวายไปหมดพี่น้องครับแต่อยู่ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ อัศจรรย์วันนี้ขอเป็นพยานนิดหนึ่ง อัศจรรย์พี่น้องครับเพราะว่าจากสิ่งที่อธิษฐานผมเองส่วนตัวเมื่อคืนก็อธิษฐานภรรยาเองก็อธิษฐานนะครับก็ขอบพระเจ้าพี่น้องเองเมื่อเช้าที่ผมฝากไว้นะใน Facebook พี่น้องก็อธิษฐานพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า อยู่ๆนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นเอางี้ เรื่องเอกสารบางอย่างที่ต้องนะส่งมาจาก จังหวัดตรังเนี่ยก็คงไม่ทันเอางี้ก็เลย กลายเป็น ก็ต้องขอบคุณนั่นเทคโนโลยีก็คือไลน์เนี่ยครับก็เลยติดต่อกันผ่านไลน์นะครับเจ้าหน้าที่เองก็ยอมที่จะสมัครเป็นเพื่อนกับน้องสาวผมนะครับเพื่อที่รับเอกสารและส่งมอบเอกสารผ่านไลน์แล้วเขาเองก็เอาทุกอย่างนะครับขึ้นไปบนตึกคือผมกับ พี่น้องเนี่ยไม่สามารถขึ้นตึกได้คือตอนนี้เขายุติห้ามคนติดต่อขึ้นตึกต้องมาอยู่ใต้ถุนตึกก็ต้องเดินขึ้นบนตึกพี่น้องครับชั้น3นะแล้วก็ไปถ่ายซีล็อกทุกอย่างมาให้นะครับเราเองเพียงแต่เซ็นทุกอย่างเท่านั้นเอง สรุปว่าวันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยทั้งหมดนะฮะผนึกซองส่งกลับจังหวัดตรังส่งด่วนไปเลยนะครับพี่น้องครับ คือบางอย่างอย่างที่บอกไว้พี่น้องครับว่าพระเจ้ามีการช่วยเหลือพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนะฮะบางทีเราเองก็ต้องมีประสบการณ์กับพระเจ้าในเรื่องการอธิษฐาน และวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับสิ่งที่อยากจะแบ่งปันพี่น้องก็เกี่ยวข้องกับคำว่าอธิษฐาน พี่น้องครับใน1เธสะโลนิกาบทที่5ข้อที่17บอกว่าอะไรครับจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ มันหนุนใจพี่น้องครับคำว่าสม่ำเสมอคืออธิษฐานตลอดเวลามีชีวิตในการอธิษฐาน ไม่ใช่ อธิษฐานเฉพาะหัวข้อที่อยากอธิษฐานเท่านั้นพี่น้องครับคืออธิษฐานเป็นกิจวัตรประจำวันตลอดเวลานะฮะเช่นขณะที่อธิษฐานออกเสียงนะเราอธิษฐานแต่ขณะที่เราคุยกับบางคนหรืออยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องอธิษฐานในใจแล้วก็อธิษฐานในใจคือต้องฝึกก็เรียกว่าฝึกทุกรูปแบบนะเพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องครับอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ1เธสะโลนิกาบทที่5ข้อที่17ก็หนุนใจท้าทายพี่น้องคริสเตียนหลายคนนะครับที่ลองฝึกเรื่องอธิษฐานหรือบางคนไม่ค่อยอธิษฐานวันนี้พี่น้องครับอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเห็นอะไรพี่น้องครับฟังอะไรมาถ้าเรามีภาระใจอธิษฐานเลยพี่น้องครับอธิษฐานในใจก็แล้วไม่จำเป็นนะพี่น้องว่าเราต้องไปหามุมเงียบๆแล้วก็นั่งอธิษฐานพี่น้องครับขณะที่พี่น้องนั่งรถเมล์อยู่พี่น้องครับเกิดเราเห็นบรรยากาศบางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าพี่น้องนั่งรถเมล์อยู่แล้วเห็น คนหนึ่งขึ้นมาบนรถดูท่าทางเขาไม่ค่อยจะสบายดูสีหน้าและดูท่าทางแล้วพี่น้องครับเราเองรู้สึก มีความรู้สึกอยากอธิษฐานเผื่อเขาเราอธิษฐานได้เลยพี่น้องครับไม่จำเป็นต้องไปสะกิดถามชื่อแซ่ไม่จำเป็นอธิษฐานเผื่อเขาใช่ไหมฮะหรือคนท้องที่นั่งอยู่พี่น้องครับเรารู้สึกมีภาระใจเนาะคนท้องนี่ต้องนั่งรถเมล์นะขึ้นลงก็อาจจะมีปัญหานะขอพระเจ้าเมตตาปกป้องคุ้มครองนะครับให้ผู้หญิงคนนี้เดินทางถึงบ้านโดยปลอดภัยขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เธอมีงบประมาณเพียงพอในการใช้จ่ายในการที่จะนะครับทำคลอดนะเราก็มีหัวข้ออธิษฐานนะเนี่ยถ้าเกิดเราอธิษฐานเป็นชีวิตแห่งการอธิษฐานเนี่ยหัวข้ออธิษฐานมันจะมาเรื่อยๆพี่น้องครับ ในเอเฟซัสบทที่6ข้อที่18ก็กล่าวว่าจงอธิษฐาน วิงวอนทุกอย่าง จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลาทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่างจงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคนก็คือพี่น้องคริสเตียนทุกคนไม่ใช่ว่าพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรของเราเท่านั้นพี่น้องครับคริสเตียนทุกคนทั่วโลกพี่น้องครับเราเห็นข่าวนะเราทราบจากสื่อต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะอธิษฐานพี่น้องครับเผื่อพี่น้องในพระคริสต์ด้วยกันพี่น้องครับและอย่าลืมว่าเราต้องอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างวิงวอนนะครับพี่น้องไม่ใช่ขู่กรรโชกพระเจ้าต้องทำเดี๋ยวนั้นต้องทำวันนี้โอ้โหบางคนใส่เต็มเหนียวเลยพี่น้องครับฟังแล้วตกใจเหมือนกันพี่น้องครับดูเหมือนกับร้อนรนในการอธิษฐานแต่ฟิลฟังแล้วดูเสริมกำลังบังคับให้พระเจ้าเนี่ยทำในสิ่งที่เขาอยากจะให้ทำมากกว่าพระคัมภีร์ใช้คำว่าวิงวอนพี่น้องครับเข้าใจกันว่ากริยาวิงวอนไหมพี่น้องวิงวอนต่อพระเจ้าขอความเมตตาที่มาจากพระเจ้าเหมือนนางฮันนาได้ระบายความในใจพระเจ้าได้วิงวอนขอต่อพระเจ้า เช่นเดียวกันพี่น้องครับวันนี้วิงวอนทุกอย่างผมไม่ทราบว่าพี่น้องมีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องวิงวอนผมเองก็มีหลายเรื่องที่ต้องวิงวอนต่อพระเจ้าขอความเมตตาที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับ อีกข้อหนึ่งนะในโรมบทที่12ข้อที่12กล่าวว่าจงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐานไหมเจอความยากลำบากพี่น้องสิ่งดีที่สุดคืออธิษฐาน อธิษฐานอยู่ตลอดเวลาพี่น้องขอพระเจ้าเมตตามาช่วยเหลือเช่นเดียวกันวันนี้ ผมคิดว่าวันนี้ที่เกิดพระเจ้าไม่ช่วยพี่น้องครับมีหวังและกลับบ้านแล้วก็จะต้องนัดกันใหม่ต้องเตรียมเอกสารกันใหม่ที่พี่น้องครับอาที่ส่งไปตรังแล้วก็ไม่ได้ต้องทำจากที่นี่นะครับเห็นไหมคือมันผิดคาดเราหมดเลยพี่น้องครับแต่โดยพระเมตตาคุณที่มาจากพระเจ้าวันนี้ผมไม่ทราบพระเจ้าทำงานในจิตใจนะเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ๆเธอก็ช่วยทำทุกอย่างพี่น้องครับเอาเอกสารทั้งหมดบัตรประชาชนไปถ่ายให้หมดคนละ5ชุด5ชุดพี่น้องครับเราวันนี้มีหน้าที่เซ็นอย่างเดียวเลยพี่น้องครับจากนั้นเธอก็รวบรวมเอกสารทุกอย่างใส่ซองบอกว่าเสร็จแล้ว แล้วก็ถามในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราต้องจ่ายนะครับนู่นนี่นั่นเขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องจ่าย อัศจรรย์ไหมครับพี่น้องวันนี้เราสามพี่น้องพี่น้องครับได้ประสบการณ์กับพระเจ้าอีกขอบคุณพระเจ้าก็เลยนั่งเป็นพยานกันในรถระหว่างที่แยกย้ายกันกลับนะพี่สาวก็ไปลงที่ไปรษณีย์ลาดพร้าวเพื่อส่งเอกสารไปยังจังหวัดตรังน้องสาวเองก็ไปนะทำงานต่อนะผมเองก็กลับมาที่ออฟฟิศพี่น้องครับมาทำรายการต่อก็ขอบคุณพระเจ้า happy พี่น้องครับเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องครับจงอธิษฐานอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าพี่น้องครับไม่ว่าจะเจอความทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก็ตามจงมีความหวังในการอธิษฐานเพราะพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราเพราะเราถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิตปุโรหิตมีหน้าที่ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าก็คือคำอธิษฐานของเราพี่น้องครับจะขึ้นตรงไปยังพระเจ้าเราเชื่อเช่นนั้นเพราะในพระคัมภีร์ก็พูดอย่างนั้นพี่น้องครับคำอธิษฐานของเราทุกคนพี่น้องครับจะขึ้นไปอยู่ในขันของทูตสวรรค์ประจำตัวเราที่เฝ้าอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าและทูตสวรรค์ก็จะนำคำอธิษฐานของเรานั้นไปเทรวมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั่วโลกและพระเจ้าก็จะประทานเครื่องหอมที่จะเผาคำอธิษฐานพี่น้องครับกลายเป็นเครื่องเผาบูชา ให้พระเจ้าเป็นที่พอพระทัยอันวันนี้หนุนใจพี่น้องครับขมักเขม้นในการอธิษฐานและจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอมีชีวิตแห่งการอธิษฐานไม่ยึดติดกับสถานที่นะไม่ใช่ว่าต้องไปหออธิษฐานไปภูเขาอธิษฐานหรือต้องเงียบๆถึงจะอธิษฐานได้พี่น้องครับไม่ว่าพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ใดพี่น้องต้องปรับนะปรับโครงสร้างความคิดว่าเราสามารถอธิษฐานได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงไม่ว่าสถานการณ์ใดก็แล้วแต่เราสามารถอธิษฐานได้เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเพราะเราคือวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราคือปุโรหิตนะครับประจำวิหารหลังนี้เอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ